สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็ อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เรามาเลาะชมทุ่ง จะไปหาดูสวนสตรอเบอรี่ ดูทุ่งเขียวสวยมากเลย ทุ่งเขียวเขียว ทุ่งสวยงามมาก สุดลูกหูลูกตาสีเขียว เออ จะไปดู แถวนี้มีสวนสตรอเบอรี่หรือเปล่า หลังเลิกงาน ทุ่งใหญ่ไพศาล โอ้ สีเขียวสวยมาก โอ้ อันนี้อะไร น้ำมัน อืม ดูสีเขียวสวยมากเลยทุกคน ทุ่งนา นี่ไงสวนสตรอเบอรี่
Flowers fighting.
นี่ทุกคน ข้าวกำลังจะเหลือง ข้าวบัลเล่อะ ข้าวที่เขาทำขนมปังอ่ะกำลังเริ่ม เริ่ม
Where we going?
Alltså det är självplock är imorgon från tio till sexton.
มาซื้อสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก โอ้ หวานอร่อยมากๆเลย ที่สวนเลยนะคะทุกคนเนี้ย ว่าจะไปเก็บเขาบอกเขาเปิดเก็บพรุ่งนี้ทุกคน ดูท้องไร่ทุ่งนาก่อนนะคะทุกคน พรุ่งนี้เขาถึงให้เก็บสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่มากๆเลย แต่ละลูกบิ๊กๆดูดิทุกคนลูกหนึ่งเนี่ยใหญ่มาก อิ่มเลยหนึ่งลูก ทุกคน เราจะพา โอ้เสียงอีกา โอ้เยอะเยอะ นี่แบล็ค อ๋อสุกแล้วทุกคน ดูดิ สุกแล้วนี่ เริ่มจะสุกแล้ว โอ้ ทุกคน บลูเบอร์รี่ เริ่มสุกแล้วทุกคน ตรงไหนที่มันมีแดดจัดๆนะ เฮ้ย โอ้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  โอ้ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ ดูดิทุกคน นี่บลูเบอร์รี่สุกแล้วทุกคน วันนี้มาเลาะป่านะคะทุกคนมาสำรวจ โอ้เยอะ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  สำรวจสำรวจ สำรวจ เดี๋ยวดู อืม อืม นี่พี่น้องป้องปายมาบลูเบอร์รี่ เริ่มแล้ว โอ้โห นี่ทุกคนดกอยู่เด้อ นี่ มาสำรวจดูป่าบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็เห็ดเหลืองเยอะเหมือนกันนะ ป้า นี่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  ลูกใหญ่แล้วดิ แต่ไม่ดกมาก ป่ามันใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูสิเนี่ยทุกคน ดูดิ ฝนไม่ตกมันก็เหี่ยวนะทุกคนดูดิ เนี่ยมันเริ่มเหี่ยวแล้วถ้า ถ้าฝนไม่ตกนะ นี่ ดูดิ ถ้าฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวลองชิมดูกันนะทุกคน อืม ยังเปรี้ยวอยู่ อ่าเยอะอยู่ด้วยทุกคน เยอะเยอะโอ้ย ดำปื๊ดเลยตรงนี้ ว้าวโอ้ ทุกคนดูสิบลูเบอร์รี่ ตรงนี้น่าจะติดควันเนาะ ดูดิ หลายขนาดพี่น้อง เยอะมากๆเลย โอ้ ป้า ไปไปไปโอ้ย ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ เยอะมากทุกคน กำลังจะสุก อีกอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วนี่ ดูดิ ป้า หลายขนาด อืม เปรี้ยวทุกคน ตรงนี้ติดควัน เยอะจริงๆ แต่ละต้นว้ามันสุกเลยนี่ ดำไปหมดเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งดิ พาดูนี่ นี่เป็นป่านะคะทุกคนเป็นป่าบลูเบอรี่ ต้นบลูเบอรี่ โอ้ย ดูสิ โน่นผู้ชายก็กินใหญ่เลย เหรอ โอเค เดี๋ยวลุกลุก อู้ เออ ต้นเตี้ยนี่ ดูดิ นี่ต้นเตี้ยๆนี่ทุกคน ดำหมดแล้ว Maybe next week one week more can come take one big week
They not come yet.
ฮะ โอเค ค่ะ
I think no have.
Over there have a lot.
That's very good up there.
เหรอ
There have a lot. Up there you go more up.
เยอะ ทุกคนเนอะเยอะมากเลย โอ้ ว้าย โอ้โห ปีนี้เยอะเยอะเยอะ เยอะพี่น้อง อุ้ย ป้าว ดำปืด ดูสิ มันยังไม่โต ถ้ามันโตนะทุกคน ดูดิ โอ้ย อืมดูดิ ความดก เดี๋ยวท่านนี่ดูดิทุกคน เยอะมาก เยอะเยอะเยอะ ป้า เวิร์งนี่ก็ได้เป็นถังแล้วเนี่ยทุกคน อู้ ดูพี่น้อง ฝนตกมาอีกรอบก็ ถ้าฝนตกมาใส่อีกรอบนี้เก็บได้แล้วนะทุกคน สุดยอดเลย โอ้ย หลังจากเลิก งานมาเลาะดูป่าทุกคน สำรวจก่อน เยอะเยอะ เยอะจริงๆทุกคน อืม ป่าใหญ่อยู่นะสองฝั่ง และหน้าเห็ดมันก็จะเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้ย สวยสวย ดูดิ ทุกคนดูดิต้นหนึ่งอะเนี่ย เนี่ย สวยงามอร่ามจิต พามาชมบลูเบอรี่นะคะทุกคนวันนี้ เนี่ย ต้นต้นบลูเบอรี่เนาะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะพักนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป บ๊ายบาย